สวัสดีค่ะ วันนี้เราติดตามช่างมาวันนะคะ ช่างมารับของที่สั่งไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ค่ะ ช่างมารับของที่สั่งมาจากจีนนะคะกำลังคอยบัตรคิวอยู่นะคะ นี่นะคะไปรษณีย์ นะคะไปรษณีย์อ่ะฮะที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ อย่างถูกกฎหมายนะคะ จะมีราคานะคะ เห็นไหมคะโต๊ะนั้นนะคะ จะเป็นลอตเตอรี่ที่แบบเราสามารถนั่นได้เองนะคะ อันนี้ภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน นี่ค่ะ คนก็จะมาใช้บริการที่ ไปรษณีย์นะคะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ที่สามารถใช้รหัสเปิดได้เหมือนกันนะคะ ไปรษณีย์มีทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปรับของจากเจ้าหน้าที่นะคะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน ที่นี่เขาไม่ยุ่งยากนะคะ ไหนคะโชว์ของให้ดูหน่อยสิคะ เป็นอะไรเอ่ย เล็กๆนี่นะคะแต่ต้องมารับที่ไปรษณีย์
Thaimaasta ostaa paketin.
เดี๋ยวนี่นะคะภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แต่ว่าเราซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็แค่มารับพัสดุนะคะ ระหว่างที่คอยเราก็ไปดูร้านนั้นร้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้ที่เขาขายเอาขวดพลาสติกมาขายนะคะ ทุกคน ข้างๆกันก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ แต่วันนี้ไม่แวะเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ต นี่นะคะ หลังจากที่เรา
Katsomaan.
กลับ นี่จ้ะกระตุก
Lapsi.
โอ้ย หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะคะ ช่างก็จะมา ซ่อมรถต่อนะคะ เราก็จะติดตาม มาดูหน่อยนะคะว่า ทำอะไรเอ่ย เมื่อวานช่างเปลี่ยนเบรกล้อข้างซ้ายไปนะคะ นี่นะคะ วันนี้คงจะเปลี่ยนข้างขวานะคะ เห็นช่างพูดอย่างนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าช่างจะทำอะไรเอ่ย ติ๊กตัก นี่นะคะ เราเข้ามาภายในตัวรถนะคะ เราก็จะเห็นช่างทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะอ๋อน่าจะเปลี่ยนตรง วิทยุนะคะ เมื่อวานยังไม่ได้เป็นรูโบใหญ่ขนาดนี้นะคะ วันนี้เมื่อ ได้ค่ะ ยก วิทยุออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะ ของคนนี้นะคะ เป็นช่างเองก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ อยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนนะคะทุกคน ไม่ต้องคิดมาก นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวจะพังเลยนะคะ ว่าทำเป็นทุกอย่างเลยนะคะ
Täällä on vielä ongelma.
ว่าแก
Niin kuin tässä on pieni area.
อ่าฮะ Minä apua.
Ei nyt.
โอเค Ei apua. Käsikissa. ต่อมา นี่นะคะ น่าจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะของที่ไปเอามาจากไปรษณีย์เมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ จะประกอบแล้วนะคะทุกคน
No näin. Mutta vaikea.
Vaikea mitä loppuu eilen. Minä yritän.
Ei.
นะคะ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ประกอบเสร็จก็จะบอกว่าร้อนนะคะทุกคน เพราะตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าฝรั่งขี้ร้อนนะคะ ขนาดว่าหน้าร้อนอยู่ที่อุณหภูมิอยู่แค่ 18-19 องศานี่ก็บอกว่าเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ เราก็ว่าเราจะช่วยนะคะ แต่ไม่ให้เราช่วย ตอนนี้กำลังทำการเช็คอยู่นะคะว่าตรงไหนเจออยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ เช็คแล้วนะคะ เราก็จะมานะคะ อันนี้เป็นลำโพงนะคะทุกคน ลำโพงน้อยๆค่ะ
Mun pitää laittaa GPS tonne.
เนาะ แล้วก็ไขตรงที่ใส่เอกสารออกจริงๆด้วยนะคะ เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ กำลังจะเอาเข้าใส่ประกอบคืนนะคะ นี่แหละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เป็นช่างสักอย่างไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ รื้อๆซ่อมๆ ช่วงนี้ช่างหยุดพักร้อน 1 เดือนนะคะ เพราะเอี้ยงปิดเรียน 1 เดือนเหมือนกันค่ะ ช่างก็เลยหยุดพักร้อน 1 เดือนตามเลยนะคะทุกคน ก็เลยได้มีเวลาถ่ายคลิปหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะ อ๋อ ไอ้ตัวนี้ต่อกับตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน อ๋อ เหมือนจะเข้าใจนะคะ แต่จริงๆ ไม่รู้เรื่อง นี่นะคะ เราก็ค่อยๆ เอาไปทีละอย่างนะคะทุกคน ตรงไหนยังไงเอ่ย เยอะแยะมากเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเซตหน้าจอเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาเลยค่ะช่าง นี่นะคะ โอ้โหแจ่มเลยนะคะ บอกแล้วนะคะ เป็นช่างเองจะกลัวอะไรคะ ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว โอ้โหค่ะ เสียงดังมากเลย โย่ โอ้เสียงดีนะคะ
Ja myöhemmin sitten myöskin Vesku
ตอนนี้ช่างกำลังทำการไล่ระดับเสียงนะคะ
niin huusi, että Elhives.
เมื่อกี้เสียงดังแบบกระหึ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังไล่ให้ช่องที่ตัวเองตั้งเสียงน้อยๆอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ประมาณน่าจะโอเคนะคะ ถ้าเปิดในรถ นี่นะคะกำลังจะทำการเอาเข้าไปประกอบนะคะทุกคน เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเอายังไงเข้าเอ่ย แต่ช่างก็รู้นะ
Tämä nyt on.
จะมาตะมู โอ้โหนะคะ ระหว่างที่ประกอบเสร็จก็มีเพลงฟังไปอ้าวช่างปิดเพลงไปแล้วค่ะ ทุกคน ก็จะได้อยู่กับความเงียบหน่อยนะคะ ถ้าเอี้ยงไม่พูด เราจะดูช่างอย่างเดียวค่ะ โอ้ย โอ้ ลำบากเหมือนกันนะคะเนี่ย จะว่าไปนี่ก็ลำบากอยู่นะคะ กว่าจะประกอบเข้าไปให้เหมือนเดิมได้นะคะ เป็นช่างนี่ อ้าว ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เหรอคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเนี่ย จะชั่วโมงหนึ่งแล้ว ยังไม่เสร็จเลยค่ะ นะคะ เอาเข้าไปแล้วนะคะทุกคน เย้
Se nyt on näin.
กำลังพยายามเก็บสายไฟให้เข้าที่นะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาไอ้นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูด้วยความระมัดระวังนะคะ เฮ้ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ วิทยุก็เข้าที่หมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตรงนี้นะคะ
Eilen alkanut purkaus on suurin,
ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ประกอบเกียร์ก็
joka on havaittu Reykjanesin niemimaalla.
อันใหม่นะคะ
Lämpötila parhaimmillaan tänään ja koko maassa lämpötila tänään yli 20.
เย่ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราเสร็จแล้ว
Radio Novan kesäiltapäivä.
เปลี่ยนใหม่แล้วถึงจะไม่สวยแต่ก็
Studiossa Aki Linnanahde.
ยังดีกว่าอันที่แล้วนะคะ อันเก่ามัน
Moikka kaikille! Vaikka täältä Turusta tätä lähetystä teinkin, niin kuuntelen tiukasti myöskin, mitä Nanna siellä aina keskipäivässä tekee.
ลบหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ
Ja piti oikein Nannalle äsken soittaa, että kyllä kuulostaa kivalta toi Nannan lähetys.
2-3 ชั่วโมงนะคะ
Energinen, iloinen, jotenkin sellainen just sellainen
นี่นะคะทุกคนค่ะ
ylipäätään.
สุดท้ายก็เทสหน่อยหนึ่งค่ะว่า
Sanon sen taas, että kyllä tähän maailmaan, kyllä tähän naurua mahtuu, iloa mahtuu ja ehkä jopa vähän sellaista hölmöilyä.
มัน โอเคหรือเปล่านะคะ ตาม ภาษาช่างนะคะทุกคน
Ihmettelisinpä, jos ilman hölmöilyjä tämä nelituntinen tässä menisi.
เสร็จแล้วหลังจากนี้ช่างก็จะกลับไปพักผ่อนนอนนะคะ
Takuu on suorastaan olemassa.
เราก็เจอกันใหม่นะคะทุก คน บ๊ายบายนะคะ
Tässä on siinä.